ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคิวในช่วงใหม่ช่วงสปอยหนังนะครับ วันนี้ก็จะมาสปอยหนังเรื่องปลุกชีพไดโนเสาร์ถล่มเมือง เป็นหนังที่เก่าแล้วแหละ แต่ว่าอยากเอามาแบ่งปันแล้วก็สปอยทุกคนฟังนะครับ ใครที่ดูเรื่องนี้แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปเริ่มรับชมกันเลย เปิดเรื่องมาที่ห้องทดลองห้องหนึ่ง มีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์และผู้ช่วย และมีร่างไดโนเสาร์ร่างหนึ่งที่นอนอยู่บนเตียง ตอนนี้คือมันสลบนะครับ เพราะว่ามันโดนยานอนหลับ พวกเขาเนี่ยได้ใช้เครื่องปั๊มหัวใจปลุกมันขึ้นมา แต่การทดลองก็เกิดผิดพลาด เพราะมีผู้ช่วยคนหนึ่งเกิดสติแตก และไดโนเสาร์จึงได้กินเธอไป และก็เกิดการตะลุมบอนขึ้น มีเพียงนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในห้องควบคุมเท่านั้นที่รอด ตัดภาพมาที่อีกหลายเดือนนะครับ เราก็จะได้รู้จักกับตัวละคร2คนที่เป็นตัวสำคัญของเรื่องนี้ ซึ่งคิวจะขอเรียกเขาว่าพ่อกับนางเอกแล้วกันเนาะ ตัวพ่อเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูก แล้วอยู่มาวันนึงเนี่ยก็เลยคิดที่จะพาลูกไปดูโชว์ของการแสดงไดโนเสาร์ของบริษัทในต้นเรื่อง แต่พอไปถึงงานเนี่ยนางเอกกลับไม่สนใจแล้วก็เลือกที่จะเดินออกมาจากงานเพื่อไปนั่งฟังเพลงอยู่ข้างหอประชุม ทำให้ตัวพ่อเนี่ยต้องนั่งอยู่ในงานคนเดียวนะครับ แต่คลื่นเสียงจากโทรศัพท์ของตัวนางเอกเนี่ยมันดันไปรบกวนกับคลื่นคำสั่งห้องทดลองที่ใช้ควบคุมไดโนเสาร์ทำให้พวกมันเนี่ยหลุดออกมาจากกรงได้ และทำให้ทุกคนในงานต้องเอาตัวรอด ก็มีบางส่วนนะครับที่โดนไดโนเสาร์กินไป ตัดภาพไปที่นางเอกนะครับ เธอเนี่ยได้ยินเสียงความวุ่นวายจากภายในงาน จึงตัดสินใจไปเปิดประตูออก หลังจากนั้นเธอก็เจอกับไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง และมันก็ได้ไล่ล่าเธอจนไปถึงกับห้องห้องหนึ่ง และเธอเนี่ยก็ได้เข้าไปหลบในตู้ตู้หนึ่ง ซึ่งมันเป็นตู้นิรภัยทำให้ไดโนเสาร์เนี่ยเข้าไปกินเธอไม่ได้ เดือดร้อนถึงคนเป็นพ่อเนี่ยต้องตามมาช่วยเธอ และพอมาถึงห้องเนี่ยพ่อของนางเอกนะครับก็ได้จัดการฆ่าไดโนเสาร์ตัวนั้น และคนเป็นพ่อเนี่ยจะออกไปหาความช่วยเหลือ เนื่องจากว่าตู้ของนางเอกเป็นตู้นิรภัยต้องใส่รหัสเพราะพ่อของเธอนั้นไม่รู้รหัส หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็มีลูกพี่ลูกน้องของนางเอกที่ทำงานอยู่บริษัทนี้มาช่วยเปิดประตูให้เธอนะครับ ตัดภาพไปที่นอกตัวอาคารไดโนเสาร์ส่วนหนึ่งได้จัดการฆ่าตำรวจที่อยู่บริเวณนั้นจนเกือบหมด ตอนนี้ทั้งพ่อและนางเอกนะครับก็ได้ออกมาจากตัวตึกแล้ว และพวกเขาเนี่ยก็ได้ขึ้นรถไดโนเสาร์เข้าไปในกลางเมือง โดยที่ลูกพี่ลูกน้องของนางเอกที่เข้ามาช่วยเธอเนี่ยได้โดนไดโนเสาร์กินไปแล้วในระหว่างทางหนี จากนั้นนางเอกและพ่อเนี่ยก็ได้หนีเข้าไปที่ห้างกลางเมืองแห่งหนึ่ง แต่อีไดโนเสาร์เนี่ยก็ยังตามมารังควานพวกเขาอีก ทำให้เกิดความวุ่นวายในห้างอย่างมากและทำให้ทุกคนต้องหนีตาย แต่ในระหว่างทางหนีเนี่ยนางเอกได้หลงทางกับพ่อตัวเองได้ทำให้เธอได้วิ่งหนีเข้าไปในลานจอดรถแห่งหนึ่งไดโนเสาร์เนี่ยมันก็ยังไม่เลิกรังควานนะครับวิ่งตามเธอมาอีก แต่ตัวพ่อนางเอกเนี่ยก็มาช่วยเธอได้ทัน ก็ตัดภาพไปที่บริษัทไดโนเสาร์นะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่นักวิทย์บางส่วน และตาลุงเจ้าของบริษัทก็คงยังมองโลกในแง่นี้นะครับว่าเรายังสามารถควบคุมพวกมันได้ แต่ผู้ช่วยของตาลุงเนี่ยก็เลยบอกให้เขานะครับหนีไปขึ้นฮอนะครับ ส่วนพวกเขาจะจัดการส่วนที่เหลือเอง หลังจากนั้นไม่นานนะครับหลอดแก้วที่เก็บพวกไดโนเสาร์ทั้งหมดเนี่ยก็ได้พังลงมา ผู้ช่วยสาวสองคนจึงโดนกินไปตามระเบียบ หลังจากนั้นไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์ก็ได้หลุดออกมาจากแลบและมุ่งหน้าไปสู่เมืองและได้ถล่มเมืองกันราบคาบเลยนะครับ จากนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นไดโนเสาร์ที่มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับ ทุกคนถ้าเคยเห็นตัวไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันด้วยนะครับ ตัดภาพมาที่นางเอกและตัวพ่อนะครับที่กำลังต่อสู้กับไดโนเสาร์กลุ่มหนึ่งอยู่ ตัวพ่อเนี่ยก็ขอให้ลูกสาวนะครับหนีขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อขอความช่วยเหลือ ส่วนตัวพ่อจะเป็นคนถ่วงเวลาไว้ให้ หลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็ได้ขึ้นมาขอความช่วยเหลือบนดาดฟ้า โดยที่มีตาลุงเนี่ยได้นำฮอมาจอดรับนางเอก แต่เธอเนี่ยจะต้องลงไปช่วยพ่อของเธอที่ตีกับไดโนเสาร์อยู่ด้านล่าง ทั้งสองเนี่ยจึงพากันลงมาและช่วยพ่อของนางเอกได้ แต่ตาลุงที่เป็นเจ้าของบริษัทไดโนเสาร์เนี่ยเฮียแกนี่ได้เสียสละตัวเองนะครับเพราะร่างกายของตัวเองเนี่ยก็ถอดสังขารไม่ไหวแล้วได้บอกให้ทั้งตัวพ่อและนางเอกนะครับไปขึ้นฮอบนดาดฟ้า ส่วนลุงแกเนี่ยได้เป็นเหยื่อล่อให้กับไดโนเสาร์ซึ่งก็โดนกินไปตามระเบียบครับ พอขึ้นไปถึงดาดฟ้านะครับ พวกเขาก็ได้ขึ้นฮอเพื่อที่จะหนี แต่ก็มีไดโนเสาร์กลุ่มหนึ่งตามพวกเขาขึ้นมาบนดาดฟ้า ตัวพ่อนะครับขึ้นเป็นบนฮอทัน แต่ตัวนางเอกนั้นตกจากฮอและโดนเจ้าเทอราโนดอนนะครับจับตัวไป เดือดร้อนถึงคนเป็นพ่อเนี่ยต้องตามไปช่วยอีกแล้วนะครับแม่รู้สึกว่าเรื่องนี้นางเอกจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตัดภาพมาที่นางเอกนะครับ เธอเนี่ยโดนอีเจ้าเทอราโนดอนเนี่ยจับมาไว้ที่ป้ายฮอลลีวูด แต่พ่อของนางเอกก็ตามมาช่วยได้ทัน แต่ฮอเนี่ยเกิดบินชนกับเจ้าเทอราโนดอนคนเป็นพ่อรอด แต่ว่าคนขับฮอเนี่ยคอหักตายคาที่เลยครับ จากนั้นพ่อของนางเอกเนี่ยก็จะไปช่วยลูกนะครับ แต่โดนเจ้าเทอราโนดอนเนี่ยก่อกวนตลอด เขาจึงคิดแผนนะครับที่จะล่อมันเข้าไปในฮอ และมันก็เป็นไปตามแผน เจ้าเทอราโนดอนนะครับติดเข้าในฮอ แล้วก็ตกลงจากป้ายฮอลลีวูดระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ตูม พอทุกอย่างสงบนะครับ ทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยก็มายืนปรับทุกข์คุยกันบนป้ายฮอลลีวูด โดยที่ภาพด้านหน้าของพวกเขาเนี่ยเป็นภาพเมืองที่ตอนนี้เต็มไปด้วยฝูงไดโนเสาร์อาละวาดไปทั่วเต็มเมือง และหนังก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสปอยคลิปนี้ก็อาจจะมีผิดพลาดและก็ตะกุกตะกักนิดนึงนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับช่วยคอมเมนต์ว่า ควรจะปรับปรุงหรือว่าตรงไหนนะครับที่ควรปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าพูดผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับหนังในรอบหลายเดือนหลายปีนะครับ ที่กลับมาทำคลิปแนวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คลิปไปแล้วนะครับบ๊ายบาย